แนะนำตัว
แนะนำตัวค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นางสาว
นางสาว Khimnapat Muangnapo ค่ะ ก็คือคำถามแรกที่พวกเราพวกเราถามอาจารย์นะคะคืออาจารย์ชื่ออะไรแล้วก็อาชีพที่ทำในปัจจุบันเนี่ยค่ะอาจารย์ทำอาชีพอะไร
อ๋อชื่อชูศรีบุญคง อาชีพข้าราชการบำนาญตอนนี้ก็มาดูแลกิจการโรงเหล้าวิสาหกิจชุมชน
ค่ะ แล้วก็อีกคำถามนะคะทำไมถึงได้ทำโรงงานนี้ขึ้นมาคะ
อ๋อโรงงานนี้เพราะว่าเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เนี่ยรัฐบาลของทักษิณเนี่ยเขาส่งเสริมชาวบ้านที่ต้มเหล้าเนี่ยให้เป็นให้เป็นเหล้าที่ถูกกฎหมายเพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็มีการส่งเสริมให้ให้ทำแล้วก็ให้เสียให้เสียภาษีโดยการส่งเสริมชาวบ้านเนี่ยให้มีงานทำต่อมาเนี่ยมันก็มีผลกระทบคือจากกระทบจากโรงใหญ่โรงใหญ่เขาก็ไม่ไม่ไม่โอเคเท่าไหร่
เพราะฉะนั้นรัฐบาลก็เลยช่วยอีกอย่างหนึ่งคือช่วยให้ชาวบ้านเนี่ยมีงานทำโดยตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชน
ค่ะ
มาเป็นวิสาหกิจชุมชนณปัจจุบัน
ค่ะ จุดต่อเลย
สี่ค่ะ จากสถานการณ์โควิดอะค่ะอาจารย์ได้รับผลกระทบอะไรบ้างคะอะไรบ้างคะ
ถ้าบอกว่าได้รับผลกระทบได้รับผลกระทบจากรัฐบาลที่ห้ามให้ไม่ให้ชาวบ้านประชาชน
ดื่มเหล้าออกไปดื่มเหล้า
เหล้าไปดื่มเหล้าข้างนอกก็ทำให้ยอดขายลดลงเท่านั้น
ค่ะแล้วก็
ค่ะ
นี่นะคะคือในการ
นี่นะคะคือในการทำโรงงาน
กิจการของอาจารย์เนี่ยได้ช่วย
กิจการของอาจารย์เนี่ยได้ช่วยเหลือคนในชุมชน
ช่วยเหลือ
ก็ช่วยเหลือให้หนึ่งก็ให้ชาวบ้านได้มีงานทำใช่ไหมแล้วก็เอ่อ
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
รับ
คือรับซื้อสินค้าอย่าง
อย่างการเกษตร
อย่างการเกษตรเนี่ยก็รับซื้อ
กล้วยของชาว
กล้วยของชาวบ้านที่นำมาขายก็มาหมักเหล้าก็ช่วยบ้างนิดหน่อย
ค่ะก็เหมือนว่าอาจารย์
ค่ะก็เหมือนว่าอาจารย์ช่วยให้คนในชุมชนมีรายได้ไปในตัวเลย
ใช่
แล้วก็
แล้วก็มีงานทำ
อ๋อ
อ๋อค่ะ
แล้วก็
แล้วก็อีกคำถามนึงคือ
ในการ
ในการทำ
โรงงานเนี่ยค่ะ
มีการนำหลัก
พอเพียงมาใช้ยังไงบ้างคะอาจารย์
อาจารย์
หลักเศรษฐกิจพอเพียง หลักเศรษฐกิจพอเพียงก็ก็มันมันเป็นยังไงก็คือการประหยัดใช่ไหมแล้วก็นำเหล้าที่ได้เอามาหมักทำเป็นปุ๋ยแล้วก็ทำเป็นปลูกต้นไม้ก็ใช้กากน้ำตาลหรือว่าสากเหล้าเนี่ย เอาเอาไปทำปุ๋ยอีกทีหนึ่ง
อืมค่ะแล้วก็อันนี้จะเป็นคำถามสุดท้ายที่พวกหนูจะถามนะคะอาจารย์
อืม
แนวคิดในการดำเนินชีวิตอย่างไรคะที่ทำให้อาจารย์เนี่ยประสบความสำเร็จถึงทุกวันนี้เลยค่ะ
อ๋อ ก็คือหนึ่งซื่อสัตย์ต่อลูกค้า แล้วก็ไม่ใส่สารอะไรที่ทำให้เป็นอันตราย คือเหล้ามันเป็นแอลกอฮอล์อยู่แล้วใช่ไหมมันก็เป็นอันตรายต่อต่อสุขภาพ แต่เราก็ไม่ได้เอาสารเคมีที่มันเป็นอันตรายเนี่ยไปใส่ในน้ำเหล้าแล้วเราก็พยายามที่จะรักษาคุณภาพให้อยู่ในคุณภาพที่ดี แล้วก็ปลอดภัย
ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
จ้า
ชูขอบคุณมากนะคะชูขอบคุณมาก
จ้า
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ค่ะ
ที่ได้จากปราชญ์ชาวบ้านในครั้งนี้ก็คือได้รู้ว่าคนในชุมชนเนี่ยมีความรักใคร่รวมเดียวกันช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แล้วก็ปราชญ์ชาวบ้านได้ยังสอนให้รู้ว่า สุรานั้นไม่ใช่ของที่ว่ามันจะไม่ดีเสมอไปค่ะ ถ้าเรารู้จักนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ หรือถ้าดื่มก็ดื่มแต่พอสมควรไม่ทำให้เกิดไอความเดือดร้อนแก่ผู้อื่นแก่สิ่งของของผู้อื่นหรือว่าไม่ทำให้เกิดความเดือดร้อนแก่ตนเองค่ะ แล้วก็ในการสัมภาษณ์ครั้งนี้นะคะทำให้รู้สึกว่าเขาทำให้รู้สึกเยอะแยะมากเลยว่าในเมื่อเวลาที่เจอปัญหาแบบนี้ค่ะ เราต้องแก้ปัญหาให้ได้ เราจะไม่หมกมุ่นอยู่กับปัญหานั้น ไม่คิดแล้วคิดอีกกับปัญหานั้น แต่เราต้องหาวิธีการแก้ปัญหานั้นให้ได้ค่ะ แล้วก็ในการสัมภาษณ์ครั้งนี้นะคะ ได้รู้ว่าปราชญ์ชาวบ้านเนี่ยได้นำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ด้วยค่ะคือการช่วยเหลือซึ่งกันและกันประหยัดอดออมและก็รอบคอบในการทำกิจการค่ะ แล้วก็ปราชญ์ชาวบ้านคนนี้นะคะ เป็นแบบอย่างที่ทำให้เราทุกคนเนี่ยสามารถนำไป เป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตได้ เพราะว่าเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตเยอะมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ